สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาดูทีมลูกยางสาวไทยครับ ในรายการซีวีลีกที่เวียดนามนะครับ เป็นช่วงก่อนลงสนามนะครับ ที่เจอกับ อินโดนีเซีย ก็เป็นการ ฟอร์มทีมนะครับ เตรียมทีมเตรียมผู้เล่นนะครับ เพื่อ จะไปเล่นในรายการใหญ่ระดับโลกต่อไปนะครับ คือ รายการนี้เนี่ยครั้งที่สามนะครับ มีสี่ชาติเข้าร่วมก็คือมีไทย มีอินโดนีเซีย มีเวียดนาม แล้วก็มีฟิลิปปินส์ ในคลิปเนี่ยเบอร์หนึ่งก็คือวิภาวีนะครับกำลังซ้อมอยู่ ไกลๆมันมองไม่เห็นนะอีกอีกฝั่งหนึ่งของสนามนะครับ ก็จะเป็นอินโดนีเซียนะครับ ลงซ้อมพร้อมกัน ในวงกลมสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นทัดดาวกับพิมพิชยานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นคู่ซ้อมกันในสนาม ผู้ชมในสนามตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยจะทยอยเข้ามานะครับ เพื่อมารอชมคู่ระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์ เนี่ยครับทัดดาวนึกแจ้งจะบอกว่าแอดเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของทัดดาวตั้งแต่รุ่นเจ็ดเซียนตั้งแต่ที่แบบสมัยยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับ และนี่ครับผู้สอนคนใหม่นะครับ นุสลาต้อมคำอยู่หน้าเล่นกับพรพันธ์เกิดปราดแล้วก็ศิริมามารกิจนะครับ เรียกว่าที่มีรายชื่อเป็นผู้ฝึกสอนครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่า เป็นเพราะว่าในรายการที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยเรานะครับ มีปัญหาเรื่องมือเซตนะครับ ก็เลยให้นุสลาเนี่ย มาติวเองกับมือเลย เรียกว่านุสลาเนี่ยมาแก้ปัญหาได้ตรงตรงจุดนะครับ แล้วก็มาทันเวลาพอดีก็คือ อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องให้คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ มีประสบการณ์อยู่แล้ว ลงมาดูตรงนี้เลย เรียกว่า โค้ชด่วนเนี่ยทำถูกนะ ทีมลูกยางสาวไทยเนี่ยเรียกว่าใช้รายการนี้นะครับซีวีลีกเป็นการลองทีมลองระบบใหม่นะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นนะครับ ให้มันลงตัวที่สุดเพื่อที่เราจะได้ไปแข่งในรายการใหญ่ ๆ ต่อไป ในคลิปเนี่ยขอโฟกัสทัดดาวเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากเป็น เอฟ ซี ตัวยงแต่ที่จริงแล้วก็เป็น เอฟ ซี น้องๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทุกคนนะครับ
The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as